สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้มาดูน้ำที่นานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนน้ำก็มาเยอะนะครับก็มาดูนาข้าวไว้นะครับ ก็เอาวิบากมา อ พอดีช่วงทางที่เข้ามาทางมันเป็นทรายนะครับ ก็ เปิดประสบการณ์นะครับขับขี่เอนดูโรมีทั้งดันเนินแล้วก็ ลุยลุยโคลนเงี้ยอีกหนึ่งประสบการณ์ก็คือการขี่ บนทางทรายนะครับ ก็ผมเองก็ยังไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้นะครับ พี่ๆท่านใดหรือคุณผู้ชมที่เคยมี ประสบการณ์ในการขี่บนทางทรายก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับว่าเราควรขี่ยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปไปไปกันเลยครับ วันนี้เอาคันเรดเดอร์ออกมานะครับ แม่น้ำใสน่าเล่นไปกันเลยครับ โอ้โห โอ้โหออกตัวก็ฟรีทิ้งแล้ว ลื่น โอ้โหโอ้โห โอ้น้ำลึก โอ้ ไปได้ไหมนอเนี่ย อ๋อ ถนนที่ขาดโดนน้ำเซาะแบบนี้เราไม่ควรที่จะลุยลงไป เลยนะครับก็แนะนำให้ควร ค่อยๆไปนะครับเพราะว่า เราอาจจะไม่รู้ว่ามันอาจจะมี หลุมหรือบ่อขนาดใหญ่อยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ โอ้โห น้ำ ก็ทดสอบ เคสกันน้ำไปในตัวด้วยนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห แค่ ทางขาดครับคุณผู้ชม โอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมเส้นทางต่อไปนี้ก็คือจะเป็นซ้ายแล้วนะครับเราก็จะไปกันนะครับ นี่ครับ เส้นทางที่เราจะไปต่อไปนี้ก็คือซ้ายแล้ว มาลองดูกันครับ โอ้โห โอเค ถึงถนนแล้วครับ โอ้ สนุกนะครับ สนุกไปอีกแบบครับ โอ้ ก็เป็น ทางซ้ายช่วง สั้นๆนะครับ แต่ก็ได้กำลังแขนดีเหมือนกัน สนุกมากครับ แล้วก็ขี่ไม่ ไม่ไม่ไม่ง่าย แล้วก็ไม่ยากจนเกินไป แต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยล้อหน้าเนี่ย ทางทรายเนี่ยมันพอมัน เหมือนรู้สึกว่ามันจะพาเราล้มได้ตลอดเวลาเลยนะครับ <laughs> โอเค ถ้าใครมีประสบการณ์หรือมีทักษะในทางเส้นทางแบบนี้ก็คอมเมนต์แนะนำได้นะครับ คลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ